สวัสดีค่ะเด็กๆหลายคนพร้อมหรือยังคะอ่ะแต่เราคุณครูเมย์ดูก่อนมีใครบ้าง คุณครูรุ้งเข้ามาหรือยังเอ่ยอ่านี่นะคะก็คือ เป็นคอร์สพิเศษสั้นๆนะคะห้าวันเรียนเก้าโมงครึ่งเรียนเก้าโมงถึงเก้าโมงครึ่งนะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวคุณครูเมย์รอคุณครูอีกท่านหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวรอคุณครูรุ้งสักครู่นะคะเด็กๆค่ะ อ่าระหว่างนี้เด็กก็สามารถเปิดไมค์คุยกับคุณครูได้นะคะ เพราะคุณครูเมย์ยังไม่เริ่มสอนเลย เดี๋ยวเราคุยกันก่อนคุณครูเมย์คิดถึง อ่าคุณครูก็มาแล้ว คุณครูรุ้งนะคะ คุณครูเฟื่องแล้วก็คุณครูเมย์นะคะ ซึ่งเป็นครูประจำชั้นเตรียมแล้วก็มีคุณครูเอด้วยนะคะเด็กๆค่ะอ่าเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะอ่าหลายคนก็เพิ่งจะตื่นเนาะบางคนก็กำลังรับประทานอาหารอยู่รับประทานอาหารเช้าอยู่นะคะอ่าเด็กๆหลายคนน่าจะพร้อมกันแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะ แล้วก็คุณครูรุ้งคุณครูเฟื่องเนี่ยจะพาเด็กๆนะคะ อ่ามาเรียนรู้นะคะ เรื่อง มารยาทไทยของเรานั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิ มารยาทของเรานะมีอะไรบ้าง การไหว้ต่างๆนะคะเด็กๆค่ะ อ่าเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยเด็กๆสามคนน่าจะพร้อมกันแล้วอ่าเดี๋ยวคุณเมย์จะทดสอบนะคะเด็กๆได้ยินเสียงคุณครูเมย์ชัดนะคะเด็กๆค่ะ อ่าไหนคะได้ยินเสียงคุณครูเมย์บ้างเปิดไมค์ตอบคุณครูเมย์ได้เลยนะคะ
หนูได้ยินเสียงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ยินเสียง
เก่งมากๆเลยณดาได้ยินเสียงคุณครูเมย์ไหม
ได้ยินค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะทุกคนได้ยินเสียงคุณครูเมย์นะคะ
ค่ะ
โอเค
ได้ยินครับผม
ผี สีจะไม่ออก
ลูกหมีได้ยินไหม
จะไม่ออก
ครูเมย์ถามได้ยินไหม
เด็กๆก็สามารถปิดไมค์ได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนคอร์สพิเศษสั้นๆนะคะซึ่งคุณครูเนี่ยจะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้ในเรื่องของเอ่อมารยาทต่างๆนะคะแล้วก็การไหว้นะคะเด็กๆค่ะแต่ก่อนที่เรานะคะจะเข้าสู่เนื้อหาสำหรับวันนี้กันนะคะคุณครูเมย์นะคะก็จะพาเด็กๆนะคะมาออกกำลังกายเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะก็มีเพลงนะคะสนุกสนุกมาฝากเด็กๆนะคะซึ่งเกี่ยวกับเอ่อ มารยาทนั่นเองนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะมา พาเด็กๆนะคะเต้นออกกำลังกายยามเช้ากันนะคะเด็กๆค่ะ อ่าพร้อมหรือยังเอ่ยอ่ะคุณครูเมย์แชร์ก่อนอ่านี่นะคะคุณครูเมย์นะคะก็จะพาเด็กๆนะคะมาเต้นออกกำลังกายกันนะคะ ซึ่งครูเมย์ก็จะเปิดเป็นวิดีโอแต่ว่าเด็กๆก็ เต้นออกกำลังกายกันนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันก่อน เด็กๆสามารถโยกซ้ายโยกขวาได้เลยนะคะ ใส่และ เอ่อร่างกายของเรานะคะเด็กๆค่ะ
พบใครใครเราทักทายสวัสดี
โยกซ้ายโยกขวาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ขอโทษทันทีที่ทำผิดไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ขอบคุณทุกครั้งหากใครทำให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
อ่า นี่แหละค่ะ
มารยาทแบบไทยฝึกไว้ให้ดี
เบาๆนะ
พบใครใครเราทักทายสวัสดี
คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ขอโทษทันทีที่ทำผิดไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ขอบคุณทุกครั้งหากใครทำให้
ขอบคุณค่ะ
โยกขาเป็นเพลงเบาๆนะคะเคลื่อนไหวเบาๆออกกำลังกาย
มารยาทแบบไทยฝึกไว้ให้ดี
ถ้าเกิดใครอยากยืนนะคะเด็กๆยืนโยกได้เลยนะคะ ซึ่งเพลงนี้นะคะจะเป็นเพลงเกี่ยวกับเอ่อมารยาทต่างๆนะคะกล่าวคำขอบคุณหรือว่ากล่าวคำสวัสดีนะคะเด็กๆคะเด็กๆลองตั้งใจฟังนะคะเนื้อหาของเพลงนะคะก็จะมีเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนะคะกล่าวสวัสดีหรือว่ากล่าวขอบคุณนั่นเองนะคะและเด็กๆก็สามารถโยกตัวส่ายตัวเบาๆตามเพลงของครูเมย์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราฟังกันอีกรอบนึงนะ อ่าโยกค่ะโยกซ้ายโยกขวาเบาๆค่ะ อ่า
พบใครใครเราทักทายสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ขอโทษทันทีที่ทำผิดไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ขอบคุณทุกครั้งหากใครทำให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
มารยาทแบบไทยฝึกไว้ให้ดี พบใครใครเราทักทายสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ขอโทษทันทีที่ทำผิดไป
ประมาณนี้เลยนะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ขอบคุณทุกครั้งหากใครทำให
แต่ก็ไม่เคยเต้นด้วยคุณเลยก็เต้นสุด
้
ขอบคุณค่ะ
ๆ ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
มารยาทแบบไทยฝึกไว้ให้ดี
โยกซ้ายโยกขวาแบบเบาๆได้เลยนะคะ อ่านี่นะคะเด็กๆค่ะ ก็เพลงของเรานะคะที่เราได้เคลื่อนไหวออกกำลังกายแบบเบาๆนะคะ ซึ่งเพลงของคุณครูเมย์นะคะที่เด็กที่คุณครูเมย์เนี่ยนำมาให้เด็กๆได้ฟังและเคลื่อนไหวร่างกายเบาๆนะคะ ก็ซึ่งเป็นเพลงเกี่ยวกับมารยาทต่างๆนะคะเด็กๆค่ะซึ่งเด็กๆสังเกตนะคะว่าในเนื้อเพลงของเราเนี่ยจะมีเด็กผู้หญิง ชายสองคนนะคะ ยืนสวัสดีแบบนี้นะคะ แล้วก็กล่าวสวัสดีค่ะกับสวัสดีครับนะคะ เมื่อเราทำผิดหรือ แล้วก็กล่าวคำขอโทษนะคะ อย่างในเนื้อเพลงของเราเลย แล้ววันนี้ค่ะหลังจากที่เด็กนะคะ ได้ออกกำลังกายฟังเพลงกันไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะมีนะคะคุณครูเฟื่องของเรานะคะ มาเล่านิทานสนุกๆให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆค่ะ อ่ะเด็กๆอยากฟังกันหรือยังคะ นิทานจะเป็นเรื่องอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณครูเฟื่องจะเล่านิทานอะไรให้เราฟังอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเด็กๆก็ตั้งใจนะคะเด็กๆค่ะ
นั่นหายไปแล้ว ต้องจิ้มไม่ตรง อ๋อโอเค
ต้องบาปไปแล้ว
อ่า ดูคุณครูเดี๋ยวคุณครูเล่านิทานตลกให้ฟังใช่ไหมคะ
เด็กๆรอสักครู่นะคะ
คุณครูวางทำอะไรอยู่
เราปิดไมค์ยัง
อ่าเด็กๆพร้อมกันหรือยังเออถ้าพร้อมแล้วนะคะ อ่านี่นะคะเด็กๆเห็นหรือยังเอ่ยเรื่องนิทานของเรา อ่าเด็กๆเห็นชัดไหมคะเด็กผู้หญิง อ่านี่นะคะเด็กๆค่ะเด็กๆเห็นหน้านิทานหรือยังเรื่องนี้นะคะที่มีเด็กผู้หญิงกับของเล่นเด็กหลายคนน่าจะเห็นแล้วอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะขอเชิญคุณครูเฟื่องได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับนิทานเรื่องนี้นะคะก็คือนิทานเรื่องแกงส้มมารยาทดีนะคะ ค่ะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าในภาพนี้แกงส้มเขาคือใครคะ อ่าแกงส้มนะคะเขาก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้นั่นเองเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะที่แต่งกายด้วยชุดนักเรียนนะคะอ่าหนูแกงส้มนะคะเขาจะมีมารยาทที่ดีนะคะมารยาทที่ดีคืออะไรเดี๋ยวเราไปเริ่มฟังนิทานกันเลยค่ะ ค่ะหนูแกงส้มมาถึงโรงเรียนสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะคุณพ่ออ่าเวลาที่แกงส้มนะคะเขามาโรงเรียนนะคะเขาก็จะเจอใครคะอยู่ตรงหน้าโรงเรียน อ่าเขาก็จะเจอคุณครูนั่นเองแล้วเขาก็ได้สวัสดีค่ะคุณครูนะคะแล้วก็จะมีคุณพ่อนะคะมาส่งมาส่งแกงส้มนะคะที่โรงเรียนนะคะหลังจากนั้นแกงส้มสวัสดีค่ะคุณครูเสร็จแล้วก็หันกลับมาสวัสดีค่ะคุณพ่อด้วยนะคะเด็กก็เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่ามีผู้ปกครองมาส่งนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะเด็กๆก็จะต้องสวัสดีค่ะสวัสดีครับด้วยนะคะ ค่ะขณะเล่นหนูแกงส้มมีของเล่นสองอันแบ่งให้น้องยิมอันหนึ่งอ่าน้องยิมนะคะก็คือเพื่อนของเขาที่โรงเรียนนั่นเองนะคะในขณะที่เขากำลังเล่นของเล่นอยู่นะคะอ่าเขามีของเล่นสองชิ้นใช่ไหมคะมีตุ๊กตาหมีแล้วก็มีตุ๊กตาเจ้าหญิงนะคะแล้วเขาก็ได้แบ่งตุ๊กตาให้กับเพื่อนๆของเขานะคะเล่นด้วยก็คือนี่เลยตุ๊กตาเจ้าหญิงนั่นเองแบ่งให้กับน้องยิมนะคะ ค่ะเข้าแถวหนูแกงส้มออกมานำร้องเพลงเคารพธงชาติอ่าทีนี้ในจังหวะที่เข้าแถวนะคะอ่าเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะหนูแกงส้มนะคะเขาก็ได้ออกมานำร้องเพลงชาติไทยนั่นเองเด็กๆร้องเพลงชาติไทยได้ไหมคะ อ่าเด็กๆต้องฝึกร้องเพลงชาติไทยให้ได้นะคะเพราะว่าที่โรงเรียนของเรานะคะถ้าเกิดว่าเรามาที่โรงเรียนเราก็จะมีกิจกรรมนะคะที่หน้าเสาธงนะคะก็คือการร้องเพลงชาติไทยนั่นเองนะคะ ฝึกร้องเพลงชาติไทยให้ได้นะคะถ้าเกิดว่ามาโรงเรียนเด็กๆจะได้ร้องได้นะคะ ค่ะ เวลารับประทานอาหารว่าง หนูแกงส้มต่อแถวเป็นรถไฟ รอรับขนม อ่า ในขณะที่เขานะคะ อ่า ทานอาหารว่างนะคะ มีเพื่อนๆในห้องนะคะ เยอะแยะมากมาย แต่ว่ามารยาทที่ดีนะคะ เราจะต้องรู้จักการต่อแถวนั่นเองนะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าเด็กๆแซงคิว หรือว่าแซงหน้าเพื่อนๆแบบนี้ อ่า ไม่ดีนะคะ ไม่น่ารักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆนะคะ จะไปรับประทานอาหารว่าง หรือว่ารับประทานอาหาร หรือว่ารับสิ่งของอะไรก็ช่างนะคะ จากคุณครูนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักการต่อแถวให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ หนูแกงส้มวิ่งชนเพื่อน แล้วเขาก็ได้กล่าวคำว่าขอโทษนะ เจ็บตรงไหน อ่า พอเขาวิ่งมาชนเพื่อนใช่ไหมคะ ในขณะที่เขานะคะ ไม่ได้ระวังตนเองนะคะ แล้วก็ระวังคนอื่นนะคะ พอเขาวิ่งมาอย่างรวดเร็วนะคะ เขาก็ได้วิ่งไปชนเพื่อนนะคะ แต่ว่าเขาก็ได้กล่าวคำว่าขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะนะคะ จากนั้นเขาก็ได้ถามเพื่อนๆของเขานะคะ ว่าเจ็บตรงไหนไหม อ่า แบบนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ เราจะต้องรู้จักการกล่าวขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าท่าทางที่ดีนะคะ เด็กๆจะต้อง อ่า เดินอย่างระมัดระวังนะคะ ไม่ต้องวิ่งนะคะ ขณะแต่งตัวหนูแกงส้มช่วยรูดซิปให้นะ อ่า ในขณะที่แต่งตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ที่โรงเรียน เราก็จะมี อ่า ชั่วโมงว่ายน้ำนะคะ เราก็จะได้มีการ อ่า เปลี่ยนเสื้อผ้านั่นเองนะคะ แล้ว อ่า คุณครูนะคะ ก็จะให้เด็กๆนะคะ ฝึกแต่งตัวนะคะ ด้วยตนเองนะคะ แล้ว อ่า เพื่อนนะคะ ของแกงส้มนะคะ เขารูดซิปไม่ได้นะคะ แล้วแกงส้มเขาก็ได้มาช่วยเพื่อนนะคะ รูดซิปกระโปรงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆจะต้องฝึกแต่งกายด้วยตนเองนะคะ เพราะว่า อ่า ถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะ ตอนที่เด็กๆอยู่น้องเตรียมอนุบาลนะคะ กับคุณครูเมย์นะคะ เด็กๆอาจจะยังแต่งตัวไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะ เป็นที่อนุบาลหนึ่งนะคะ มาอยู่ห้องครูเฟื่องแล้วก็ห้องคุณลุงนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักการแต่งกายด้วยตนเองนะคะ ฝึกแต่งกายด้วยตนเองให้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังทำไม่ได้ เราก็จะต้องฝึกกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วต่อไปเด็กจะได้สามารถแต่งกายด้วยตนเองได้นะคะ ค่ะดินสอสีแดงของเพื่อนหายหนูแกงส้มให้ยืมดินสอสีแดงระบายสี อ่าพอเพื่อนๆนะคะที่ห้องนะคะได้อ่าระบายสีนะคะแต่ว่าสีแดงของเพื่อนหายนะคะแกงส้มก็ได้หยิบสีแดงของตนเองนะคะให้กับเพื่อนๆยืมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่โรงเรียนนะคะเราจะต้องรู้จักแบ่งปันด้วยนะคะเพราะว่าเราอยู่กับเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักการแบ่งปันนะคะ น้องวิ่งหกล้มที่สนามเจ็บตรงไหนพี่จะพาไปหาคุณครูให้คุณครูช่วยทำแผลให้ค่ะ อ่าทีนี้พอเด็กๆนะคะได้เข้ามาเล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะก็จะมีน้องๆด้วยนะคะแล้วน้องนะคะเขาก็ได้วิ่งหกล้มนะคะที่สนามเด็กเล่นนั่นเองส่วนพี่แกงส้มนะคะเขาก็ได้มาถามน้องนะคะว่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่าแล้วพี่นะคะจะพาน้องไปหาคุณครูเพื่อที่จะให้คุณครูนะคะช่วยทำแผลนั่นเองนะคะ ค่ะซึ่งในสนามเด็กเล่นนะคะก็จะมีเพื่อนๆของเราหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนๆห้องอื่นหรือว่าอาจจะมีน้องๆด้วยนะคะไปเล่นที่สนามเด็กเล่นพร้อมๆกันนะคะแล้วเด็กๆจะต้องเล่นอย่างระมัดระวังด้วยนะคะระวังตนเองแล้วก็ระวังคนอื่นด้วยนะคะ ในขณะที่เราไปเล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะเราก็จะมีข้อตกลงกันทุกครั้งนะคะว่าเด็กๆจะต้องวิ่งเล่นอย่างระมัดระวังนะคะ ค่ะพอเล่นแล้วเก็บของเล่นช่วยกันอ่าหลังจากที่เขานะคะได้เล่นที่สนามเด็กเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้เข้ามาอ่าเล่นของเล่นนะคะในมุมประสบการณ์นั่นเองนะคะก็คือมุมของเล่นนั่นเองนะคะอ่ามีของเล่นเยอะแยะมากมายเลยเวลาที่เด็กเล่นของเล่นเด็กเล่นด้วยกันกับเพื่อนๆแล้วเวลาที่เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กก็จะต้องรู้จักการเก็บของเล่นช่วยกันนะคะเก็บของเล่นเข้าที่ด้วยนะคะ รอคอยอยากนั่งม้าหมุนแต่ที่นั่งเต็มแล้วหนูแกงส้มรอคอยได้ อ่าในขณะที่เขานะคะได้ เล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะ ม้าหมุนนะคะอ่ามีทั้งมีทั้งหมดสามที่นั่งนะคะซึ่งตอนนี้มีเพื่อนๆของเรานะคะนั่งเล่นตรงที่ม้าหมุนนะคะเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นหนูแกงส้มเขาอยากเล่นแต่ว่าเขาจะต้องรู้จักการรอคอยนะคะเพราะว่า อ่าเพื่อนๆที่เขากำลังเล่นอยู่นะคะเขามาก่อนคนที่มาทีหลังเด็กก็จะต้องรู้จักการรอคอยด้วยนะคะเหมือนกับที่โรงเรียนของเรานะคะจะมีชิงช้านะคะส่วนใหญ่เด็กๆนะคะจะชอบแย่งชิงช้ากันนะคะเพราะฉะนั้นชิงช้าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆกำลังนั่งเล่นอยู่เด็กจะต้องรู้จักการรอคอยหรือว่าไปเล่นของเล่นชิ้นอื่นก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาเล่นชิงช้านะคะ ค่ะเด็กๆนะคะมารยาทดีนะคะเด็กๆที่อยู่ที่โรงเรียนนะคะจะต้องมีมารยาทที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการไหว้นะคะไหว้คุณครูที่หน้าโรงเรียนไหว้คุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะคะไม่ว่าจะเป็นการต่อแถวรับสิ่งของหรือว่ารับประทานอาหารว่างแล้วก็การรู้จักการรอคอยในการเล่นของเล่นหรือว่าการที่เด็กเล่นของเล่นแล้วเด็กก็จะต้องมีมารยาทที่ดีด้วยการเก็บของเล่นช่วยกันนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับนิทานของครูเฟื่องก็ได้จบเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวครูเฟื่องจะ อ่า ให้คุณครูลุงนะคะจะมาให้ความรู้เด็กๆนะคะเกี่ยวกับการไหว้นั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเชิญคุณครูลุงนะคะมาให้ความรู้เด็กๆได้เลยค่ะ
ค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทั้งสามห้องเลยนะคะ ก็มีห้องคุณครูเมย์ห้องคุณครูเฟื่อง แล้วก็ห้องคุณครูรุ้งนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆมารู้จักมารยาทไทย เป็นการไหว้สามระดับนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าการไหว้สามระดับมีแบบใดบ้างอ้าวเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกับคุณครูทั้งสามท่านเลยนะคะ ค่ะ การพนมมือนะคะเด็กๆ เป็นการแสดงความเคารพ โดยการประนมมือให้นิ้วมือทั้งสองข้างชิดกันนะคะ ฝ่ามือทั้งสองประกบเสมอกัน แนบวางอก ปลายนิ้วเฉียงขึ้นพอประมาณ แขนแนบตัวไม่กางศอกนะคะ ทั้งชายและหญิงปฏิบัติเหมือนกันนะคะเด็กๆ การประนมมือ นี้ใช้ในการสวดมนต์ ฟังพระสวดมนต์ ฟังธรรมเทศนา ขณะสนทนากับพระสงฆ์อ่าเด็กๆก็ควรประนมมือด้วยนะคะอ่าการประนมมือนะคะ เป็นการรับพรจากผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นการแสดงความเคารพผู้ที่เสมอกัน และรับความเคารพจากผู้ใหญ่หรือผู้อาวุโสก่อนกว่านั่นเองนะคะอ่าเด็กๆสามารถทำตามได้เลยนะคะอ่าต่อไปนะคะเด็กๆ เป็นการไหว้นะคะ การไหว้เป็นการแสดงความเคารพ โดยการประนมมือ แล้วยกมือทั้งสองขึ้นจรดใบหน้า ให้เห็นว่าเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงนะคะ การไหว้แบบไทยแบ่งออกเป็นสามแบบตามระดับของบุคคลที่เด็กๆที่ควรจะไหว้นะคะอ่าเด็กๆคะไปรู้จักการไหว้ในระดับที่หนึ่งกันเลยนะคะ การไหว้ในระดับที่หนึ่งนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆสามารถดูภาพแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ การไหว้ระดับที่หนึ่งได้แก่นะคะ การไหว้พระ การไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมทั้งปูชนียวัตถุ ปูชนียสถานก็คืออะไรคะเด็กๆวัดหรือว่าเจดีย์อะไรต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลงให้หัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วแนบส่วนบนของหน้าผากเด็กๆสังเกตคุณครูเมย์ได้ทำเป็นตัวอย่างในตอนนี้นะคะเด็กๆสามารถทำตามได้นะคะ การไหว้ในระดับที่หนึ่งนะคะเด็กๆก็จะเป็นการไหว้ พระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ปูชนียวัตถุแล้วก็ปูชนียสถานนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นการไหว้ ระดับที่สองนะคะเด็กๆอ่าการไหว้ระดับที่สองนะคะ อ่าเป็นการไหว้ผู้มีพระคุณผู้อาวุโสได้แก่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ครูอาจารย์และผู้ที่เราเคารพนับถือโดยประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อม พร้อมค้อมศีรษะลงให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้วนะคะอ่าเด็กๆสังเกตคุณครูเมย์หรือสังเกตที่ในรูปภาพได้เลยนะคะอ่าคุณครูทั้งสองท่านนะคะได้ทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ทำตามแล้วนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเด็กๆเป็นการไหว้ในระดับที่สามนะคะ อ่าการไหว้ในระดับที่สามนี้นะคะ เป็นการไหว้บุคคลทั่วๆไปที่เคารพนับถือหรือผู้อาวุโสสูงกว่าเล็กน้อยโดยประนมมือ แล้วยกขึ้นพร้อมค้อมศีรษะลงให้หัวแม่มือจรดปลายคางปลายนิ้วแนบปลายจมูกนะคะอ่าเด็กๆสังเกตนะคะคุณครูทั้งสองท่านนะคะคือคุณครูเมย์กับคุณครูเฟื่องได้ทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูรวมถึงในรูปภาพเด็กๆสามารถปฏิบัติตามได้เลยนะคะเด็กๆ การไหว้ทั้งหมดก็ที่คุณครูมาให้เด็กๆทำตามวันนี้นะคะก็มีอยู่สามระดับนั่นเองนะคะให้เด็กๆไปฝึกทำตามนะคะ อ่าต่อไปนะคะเด็กๆไปพบกับคุณครูเมย์ได้เลยนะคะ
ค่ะ คุณครูเมย์เปิดไมค์ด้วยค่ะ
ค่ะเด็กๆค่ะทั้งหมดนี้นะคะ ที่คุณครูเฟื่องคุณครูลุงนะคะ ทั้งสามท่านนะคะ เอ่อก็ให้ความรู้นะคะเด็กๆนะคะ ในเรื่องของมารยาทนะคะต่างๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการไหว้นั่นเองนะคะเด็กๆค่ะการไหว้ของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามระดับนั่นเองนะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะก็คือไหว้พระพุทธพระธรรมต่างๆนะคะสองนะคะไหว้ผู้ที่มีพระคุณนะคะ หรือว่าไหว้ที่ผู้มีอาวุโสนะคะเด็กๆค่ะแล้วก็อันดับที่สามนะคะไหว้ เอ่อผู้ที่อายุใกล้เคียงกันนะคะเด็กๆขาอ่ะทั้งหมดนี้นะคะเด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ไปฝึกไหว้นะคะเด็กๆขาแล้ววันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้ในกิจกรรมวันนี้แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็ไม่ได้ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีหรือว่าทำใบงานต่างๆนะคะ แต่ว่าคุณครูนะคะก็จะให้เด็กๆนะคะเอ่อฝึกนะคะหัดนะคะไหว้ทั้งสามระดับนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อัดวิดีโอนะคะเอ่ออัดเป็นวิดีโอนะคะ การไหว้ทั้งสามระดับนะคะ ส่งคุณครูประจำชั้นนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวคุณครูประจำชั้นนะคะ จะคอยดูนะคะ การไหว้ของเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยไหว้ถูกต้องหรือเปล่านะคะอ่ะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเรานะคะ ก็ร่วงเลยกันมาพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ คุณครูทั้งสามคนนะคะ ก็จะกลับมาเจอเด็กๆกันในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ คุณครูแม่ขอเก็บภาพได้ไหมคะเด็กๆคะ อ่ะเด็กๆมีท่าประจำตัวของตัวเองหรือยังคะ ถ้ามีแล้วนะคะเด็กๆเตรียมท่ารอเลยนะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะนับหนึ่งสองสามนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันนะคะ อ่าไหนใครปิดกล้องอยู่กรุณาเออช่วยเปิดให้คุณครูเมย์ได้ไหมคะ น้องออมมี่อ่า น้องนาดา อ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปพร้อมกันนะ อ่าพร้อมหรือยังคะอ่ะเด็กๆยิ้มสวยๆนะ หนึ่ง สอง อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวอีกรูปหนึ่งนะเด็กๆทำท่ารอคุณครูเมย์ก่อนนะ อ่าพร้อมหรือยังทำท่ารอครูเมย์ไว้นะคะ อ่าเปลี่ยนท่าค่ะหนึ่งสอง โอเคค่ะ คุณครูแอบเห็นเด็กๆบางคนอาจงอแงแล้วร้องไห้ด้วยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะ
บาย
อย่าลืมอัดวิดีโอการไหว้มาส่งด้วยนะคะ
ค่ะ